Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำนายสถานการณ์ดวงความรัก ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอมาเปิดพลังงานหลักพลังงานโดยรวมของชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นิดนึงนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้นะ ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร เป็นช่วงที่คุณดวงดีมากๆ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ โชคลาภโอกาสที่เข้ามาอยู่ตลอดเวลา มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ตาม ใครที่กำลังทำงานแล้วต้องการที่จะให้คนรอบข้างศรัทธานะคะ งานที่อยู่ในระบบออนไลน์ จะต้องใช้ในเรื่องของชื่อเสียง หรือหาลูกค้าตามระบบออนไลน์ต่างๆนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นนะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปทำอะไรใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีเรื่องให้เราจะต้องได้เข้าไปเรียนรู้หรือว่าให้เราได้ไปศึกษาสิ่งนั้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนได้ทำงานร่วมกับคนเก่งๆนะ แล้วก็ไพ่พระยังบ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวนะคะ เจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตาม ถ้าใครในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เข้าวัดทำบุญหรือจะทำอะไรก็ตามนะคะ แม้แต่กระทั่งการแผ่เมตตา เชื่อได้ว่าชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ผลบุญของคุณพลังงานที่มันหนุนนำจะไปถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จะมีแต่เรื่องดีๆนะ มีเรื่องดีก็ย่อมมีเรื่องที่มันยังติดติดขัดขัดด้วยอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วปัญหาเก่าๆนะคะ เก้าไม้เท้า ปัญหาเก่าๆก็จะยังคงเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่เกี่ยวกับภาระหน้าที่การงานครอบครัวต่างๆ ที่เราพยายามจะจัดการ พยายามจับต้นชนปลายต่างๆ มาตลอดเวลานะคะ บางทีมันก็อาจจะยังไม่สามารถจัดการได้แบบ 100% แต่มันจะมีทางออกอื่นที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจแล้วคุณก็ไม่วิตกกังวลกับสิ่งนั้นมากจนเกินไป มันจะมีโปรเจกต์อื่นๆนะคะ มีงานอื่น มีเรื่องอื่นๆมาทำให้คุณรู้สึกว่ามันหักล้างกันไปได้นะคะ ชาวราศีมังกรถือว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะ โดดเด่นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะ มีโชคมีลาภด้วยที่สำคัญใครไปไหว้พระทำบุญมานะคะ ก็อาจจะได้โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือสถานที่ที่เราไปนะคะ รวมไปถึงอยู่กับที่เนี่ยอาจจะมีฝันดีฝันนู่นฝันนี่นะคะ มีคนเอาเลขเอาหวยมาให้ก็มีโอกาสนะ อ่ะ มาดูความรักคนโสดกันนะคะ พลังงานรวมไปแล้วพลังงานของคนโสดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Sun มาอีกแล้วนะ ชาวโสดทั้งหลายใครที่โสดอยู่ต้องบอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวหัวใจคุณกำลังจะฟูขึ้นมาอีกครั้งนะคะจะสดใสกับความรักนะใครโสดจะมีคนเข้ามาทำให้เรามีความหวังอย่างแน่นอนถ้าใครที่ยังอยู่ในช่วงของยังโสดแบบมีความสุขยังไม่ได้พร้อมที่จะลงเอยกับใครนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกมีคนเข้ามาให้คุณได้พิจารณาอย่างแน่นอนนะคะคนโสดThe Chariot นะคะคนเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุน้ำคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะกรกฎพิจิกมีนคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นนะคะต่างแดนไกลหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในสายงานข้าราชการนะคะคนที่อยู่ในเครื่องแบบเนาะทหารตำรวจนะคะข้าราชการอะไรต่างๆหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางการขนส่งเราอาจจะได้เจอกันจากทางโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาไม่ได้หยุดอยู่ติดกับที่เท่าไหร่นะ แต่มี The High Priestess เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าระวังว่าจะมีคนคุยมากกว่า1คนนะคะมีคนคุยมากกว่า1คนเข้ามาในชีวิตเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรจนบางทีเนี่ยเราอาจจะเลือกไม่ถูกเลยนะคะว่าจะเลือกใครดีแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนโสดระวังในเรื่องของการสับรางนะคะระวังในเรื่องของการสับรางหรืออีกในหนึ่งนั่นหมายความว่าในขณะที่คุณยังโสดเนี่ยมันเหมือนกับหลายๆอย่างมันมีความ ก้าวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานครอบครัวคนใกล้ชิดต่างๆที่เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามีความสุขกับการที่คุณเป็นโสดนะคะบริวารคนรอบข้างของคุณที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมองว่าถ้าคุณโสดแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่าการที่คุณมีแฟนพ่อแม่พี่น้องนะคะหรือว่าเพื่อนฝูงญาติก็อาจจะไม่ค่อยได้เชียร์เราเท่าไหร่บางทีนะ The Chariot มันก็ยังบ่งบอกว่าพอมีคนเข้ามาเราก็ยังไม่สามารถเลือกได้เนื่องจากยังมีครอบครัวยังมีคนใกล้ชิดเนี่ยมาแทรกแซงความรู้สึกเราอยู่มันยังทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะหรือบางคนในอดีตที่ผ่านมาเจอกับเรื่องรักสามเศร้าเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมันยังคงหลอกหลอนนะยังกลัวความผิดหวังยังกังวลกับอะไรที่มันไม่แน่นอนในอนาคตตอนนี้เนี่ยชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรคุณมีภูมิต้านทานความผิดหวังมากขึ้นคุณค่อนข้างที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยการที่ไม่มีใครก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะแต่ว่าจะมีคนเข้ามานะที่สำคัญระวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้บริสุทธิ์ 100% นะคะระวังคนมีคู่ระวังคนมีเจ้าของระวังคนที่เขาเองก็สับรางเก่งๆเข้ามาในชีวิตด้วยละกันเนาะ The Moon นะคะยังเป็น The Moon อยู่นะยังกังวลกับความสัมพันธ์นะคะและที่สำคัญเนี่ยระวังรักครั้งเก่าจะกลับเข้ามาด้วยนะ บางทีช่วงนี้เนี่ยเรากังวลความสัมพันธ์เนาะการเดินทางเรื่องอนาคตว่ามันจะไปแล้วมันจะไปกันรอดหรือเปล่า The Lover กลับหัวนะคะหมายความว่าความรักมันกลับไปอีกมุมมองหนึ่งแล้วเราเริ่มมองว่าความรักเนี่ยมันจะต้องเพียบพร้อมในหลายๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของความเหมาะสมแต่เรื่องของครอบครัวบริวารคนใกล้ชิดหรือรวมไปถึงสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยการปรับสมดุลความพร้อมเนี่ยมันควรจะต้องมี จะมีคนเข้ามานะคะแล้วก็ระวังนะระวังว่าจะมีเจ้าของคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาในชีวิตเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยละกันนะคะ <coughs> อ่ะมาดูสำหรับคนที่ มีคู่กันบ้างดีกว่านะสองเหรียญนี้ก็ยังเลือกไม่ได้นะคะยังนิ่งๆอยู่เห็นไหมยังนิ่งอยู่ยังเลือกไม่ได้ก็คือยังจะโสดอยู่นั่นแหละแต่ก็เป็นโสดแบบไม่ได้เหงานะคะโสดแบบมีตัวเลือกเข้ามาโสดแบบมีความสุขโสดแบบมีความหวังในชีวิตนะ ก็สับรางดีๆแล้วกันนะคะ โอเคค่ะไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างว่าคนมีคู่เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะคนมีคู่ The Hangman นะคะ อัศวินถ้วย 6ถ้วยนะ คนรักคนมีคู่สำหรับใครที่แต่งงานกันมาสักพักแล้วใช้เวลาอยู่ร่วมกันมาสักพักแล้วรอคอยการมีลูกรอคอยการมีบุตรนะคะหรือว่ารอคอยการมีบริวารเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ ใครที่ยังไม่พร้อมนะคะอาจจะต้องมีการควบคุมการคุมกำเนิดดีๆด้วยนิดนึงละกันเนาะเนื่องจากว่าเราอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะจากเดิมที่เราพยายามเซฟมาโดยตลอดนะคะควบคุมมาโดยตลอดแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะได้มีเวลาใกล้ชิดกันใครที่อยู่ไกลกันนะคะมีการทำงานเป็นระยะห่างที่ทำให้เราเหินห่างกันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาเนาะพฤศจิกายนกำลังจะเข้าสู่ปีใหม่กำลังจะเข้าสู่สิ้นปีนะคะ 2564 คนรักก็อาจจะมีการนัดแนะในการที่เราจะได้กลับมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวได้เจอกันได้มีเวลาให้กันจะได้เจอกันมากขึ้น ใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมีเวลาให้กับคนรักมากขึ้น อะไรที่เราเคยเหมือนกับมีปัญหากันมาก่อนนะคะ มีปัญหาต่างฝ่ายต่างทะเลาะต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ หลายๆท่านเนี่ยเคยคิดที่จะเลิก เคยคิดที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ หรือเหินห่างความสัมพันธ์กัน แยกกันอยู่ อยู่กันแบบเป็นเพื่อนกัน อยู่กันเพราะครอบครัว อยู่กันเพราะลูก อยู่ในห้องเดียวกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งร่วมกัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างเริ่มใจเย็นลง นะคะ คุณก็ใจเย็นลง คนรักก็คืออาจจะมีเวลาให้เรามากขึ้น ไม่ต้องมาวิตกกังวลเกี่ยวกับภาระหนี้สินการงานการเงินอะไรต่างๆ เราก็จะมีเวลาในการปรึกษากันมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะกลับมาหวือหวา จะกลับมามีอะไรอีกครั้งหนึ่ง จะไม่ได้เป็นความรักที่จืดชืดนะ คนรักก็พร้อมที่จะลดอีโก้ของตัวเองเพื่อคุณ พร้อมที่จะรับฟังในสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น เหตุผลต่างฝ่ายที่ต่างไม่เข้าใจกันก็จะเริ่มมาปรับความเข้าใจปรับสมดุลในการพยายามที่จะเรียนรู้เข้าใจกันอีกครั้งนะคะ มีความโรแมนติก มีความใส่ใจนะ หวือหวามากกว่าเดิมที่ผ่านมา อาจจะไม่ค่อยได้ทะเลาะกันด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดูต่อไปนิดนึงนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ก้าวไม้เท้านะคะ ส่วนใหญ่ถ้าจะเครียดกันเนี่ยก็จะเป็นภาระหนี้สินการงานการเงิน สำหรับใครที่คบกันมาสักพักแล้วนะคะ ก็อาจจะกำลังวางแผนในเรื่องของการอยากจะมั่นหมาย อยากจะแต่งงาน อยากจะมีชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ เริ่มคิดในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองมากขึ้นและการเก็บเงิน การสร้างความมั่นคงร่วมกัน หรือการที่พยายามอยากจะให้คุณเนี่ยจัดการอะไรบางอย่าง เพื่อที่เขากำลังจะพิสูจน์ให้คุณได้รับรู้นะคะว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปในทิศทางไหน จะกระตือรือร้นกับความสัมพันธ์มากขึ้น ในช่วงนี้นะ ระวังว่าคนรักอาจจะมีอาการป่วย หรือว่าคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรอาจจะมีอาการป่วย มีอาการไม่สบายนะคะ ร้อนๆหนาวๆ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณและคนรักของคุณเนี่ยได้มีเวลาในการดูแล มีเวลาในการ support ความรู้สึกกันมากขึ้น take care กันนะคะ ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อยานะคะ ช่วยกันดูแลในการรักษาสุขภาพร่างกายต่างๆ หลายๆคนก็อาจจะกำลังคิดว่าจะไปออกกำลังกายด้วยกัน จะไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน ที่มันเป็นการพักฟื้น ที่มันเป็นการพักผ่อนนะคะ มีการวางแผนที่จะเก็บเงิน มีการวางแผนที่จะใช้เงินเก็บที่ผ่านมาเนี่ยของเราสองคนเนี่ยไปเที่ยว ไปต่างจังหวัดไปสูดบรรยากาศใหม่ๆ หรือไปตามสถานที่ที่มันทำให้เราสองคนเนี่ยมีเวลาดีๆนะคะ อยู่ร่วมกันมากขึ้น ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ว้าว ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นช่วงที่คนโสดก็มีเสน่ห์ คนมีคู่ก็ความรักดีขึ้นนะคะ การงานการเงินพลังงานชีวิตคุณนะ ถือว่าดีมากๆ ด้วยความที่มีเดอะซันไพ่พระมันออกมาเนี่ย อาจจะมีเทวดาประจำตัวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพคุณบูชาหนุนนำด้วยก็มีโอกาส ถ้าวันหยุดวันพิเศษอะไรต่างๆ จะไปทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานหรือทำบุญในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกใจที่จะทำเนี่ย และแผ่เมตตานะ รับรองเลยว่าบุญนั้นจะหนุนนำคุณเพิ่มขึ้นไปอีก คนไม่ชัดเจนบ้างล่ะ ดีทุกสถานะแล้ว คนไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ คิงถ้วยนะคะ หลายๆท่านคุยกับคนที่อยู่ทางไกลนะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คนที่เกิดในชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือว่าคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ คนที่เขาค่อนข้างมีภูมิฐานดีๆอยู่แล้วนะ ราชินีเหรียญนะคะ บ่งบอกว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย เขาเริ่มมีความหวั่นไหวกับคุณแล้วนะ เขาเริ่มมีความหวั่นไหวกับคุณแล้ว เขาเริ่มรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะลงหลักปักฐานอยู่ด้วย อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะชัดเจนนะคะ เริ่มเก็บ เหมือนกับเรียนรู้เนาะ เก็บประสบการณ์ก็คือเรียนรู้ มองในข้อดีข้อเสียของกันและกัน การที่เขาเข้ามาเนี่ย บางทีเราอาจจะเห็นว่าเขาเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ดูเขามีโอกาสมากกว่า ดูเขามีเสน่ห์มากกว่า ดูเขาน่าจะมีผู้คนเข้ามาในชีวิต ดูเขาน่าจะเนื้อหอม มีคนเข้ามาจีบ เขามีสิทธิ์เลือก แต่บอกเลยว่าการที่เขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย เขาเริ่มหวั่นไหวกับคุณแล้วนะคะ เขาเริ่มหวั่นไหว เขาเริ่มรู้สึกดี เขาเริ่มคิดว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนที่เขาอยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันในอนาคต และอยากที่จะตกลงปรงใจในการเลือกคุณมาเป็นคู่ชีวิต คนคนนี้ที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย หลายๆท่านคุยกันมานานแล้ว ทีเล่นทีจริงทีเพื่อนมาตลอดเวลานะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันกำลังจะถึงจุดที่เขากำลังจะขอคุณเป็นแฟน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันจะหมดเดือนหมดปีนะคะ เซอร์ไพรส์วันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร เดท 5ถ้วย นะคะ แล้วก็ไพ่พระนะบ่งบอกถึงความมั่นคงความชัดเจน ความที่เขาเองต้องการจะชัดเจนต้องการที่จะปล่อยวางไอ้ความรู้สึกนี้ที่เขาเองก็กระวนกระวายหัวใจเหมือนกันนะคะเพราะเขาเองก็เริ่มรู้สึกดีกับคุณนะเดทก็คือการจบการเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็พยุงกันไปอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากขึ้นไพ่พระนะคะ The Hierophant มันบ่งบอกถึงความมั่นคงที่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยพระมันถูกฟิกซ์เอาไว้ให้แล้วเห็นไหมนะคะ ความมั่นคงที่เขาตั้งใจที่จะเลือกคุณไอความรู้สึกที่มันวุ่นวายใจความรู้สึกที่มันละหองระแหงเนี่ยเขาก็เริ่มเทความรู้สึกตรงนี้ทิ้งนะคะและเขาจะโฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่โฟกัสกับสิ่งที่เขามองเห็นกับสิ่งที่เขาจับต้องได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับคุณในรูปแบบของการเริ่มต้นที่จะนับหนึ่งใหม่ไม่นับในช่วงเวลาที่เรารู้จักกันมาหลายๆท่านที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราอาจจะทีเล่นทีจริงนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นความสัมพันธ์ที่ด้วยความที่มันเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเป็นคนที่ปรึกษาบางทีไอ้ความรู้สึกนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความชัดเจนนะคะกั้นความสัมพันธ์ความรู้สึกหลังจากนี้ไปเนี่ยคือต้องบอกว่า เขากำลังจะชัดเจนกับคุณนะคะกำลังจะชัดเจนกับคุณจะเข้าหาเรามากขึ้นนะเดือนพฤศจิกายนนี้จะพูดคุยกับคุณมากขึ้นจะมีการมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษามีเรื่องให้เขาอยากที่จะปรึกษาคุณอยากจะพูดคุยเหมือนกับต้องการขอความช่วยเหลือกับเราให้เรามีส่วนร่วมในชีวิตเขานะคะ Temperance นะเป็นการปรับตัวเป็นการปรับสมดุลเป็นการทดลองคุยอย่างจริงจังจากเดิมที่กล้าๆกลัวๆเพราะอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเองยังรู้สึกว่าเราอาจจะยังสุดโต่งอยู่หรือเขาอาจจะยังมีอีโก้ยังทั้งสองฝ่ายยังมีความสุดโต่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ ในช่วงนี้แหละมันจะเป็นช่วงที่เราอาจจะใจดีมากขึ้นเนาะเราจะใจเย็นมากขึ้นเรามีความสุขพอเรื่องงานเรื่องหนี้สินเรื่องภาระเรื่องอะไรต่างๆมันลงตัวเนี่ยความรักมันก็หนุนนำทำให้คุณมีเหมือนกับแรงที่เป็นแรงฮึกเหิมแรงกระตือรือร้นที่อยากจะเจอกับความรักที่ดีก็จะนำพามาซึ่งความสุขความชัดเจนนะคะเขาคิดที่จะถอยจากคุณนะคนที่ไม่ชัดเจนนี้แต่มันถอยไม่ได้นะคะทุกครั้งที่อยากจะไปแต่ก็ยังแพ้ใจตัวเองอยู่ตลอดเวลายังรู้สึกว่าคุณก็ยังคงเป็นเหมือนกับกำลังใจให้กับเขานะคะใครที่เคยหายไปแล้วเนี่ยคุยคุยกันอยู่หายไปไม่ชัดเจนแล้วหายไปแบบไม่มีเหตุไม่มีผลกำลังจะวนเวียนกลับมานะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณนะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวจะแปะนะคะช่องทางการติดต่อเอาไว้ที่ ช่องด้านล่างนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวจะเจาะลึกแล้วก็ละเอียดแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ